กลับมาอีกแล้วนะทุกคนหลังจากที่เราห่างหายไปนาน จริง ๆ แล้วเราก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก เราแค่รอให้งานวันนี้มาถึง เพื่อที่จะรอซื้อน้องปลานั่นเอง และแล้วงานที่เราตั้งตาคอยก็มาถึงแล้วนะทุกคนสำหรับงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เป็นงานที่เราตั้งตารอเลยนะทุกคน เพราะว่าขายสัตว์เลี้ยงแล้วก็น้องปลาเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราชอบที่สุดนั่นก็คือโซนน้องปลาสวยงามแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะทุกคน เดินดูเกือบทุกร้านเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาสวยงามเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นน้องปลาทอง ปลาคาร์ฟปลากัด ปลาหางนกยูง ปลาบอลลูน มีครบเลย แต่สิ่งที่เราจัดมาวันนี้ก็คือน้องปลากัด Half Moon ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียสีแดงอย่างละหนึ่งตัวนะ ซื้อมาเป็นคู่น้องเขาจะได้เป็นแฟนกัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราชอบเดินเหมือนกันนั่นก็คือโซนต้นไม้นะทุกคน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่โซนต้นไม้กับโซนสัตว์เลี้ยงนะ มีหลายโซนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ แต่เราขอลงแค่ สอง โซนนะทุกคน เพราะว่าเราชอบมาก ก็คือโซนต้นไม้แล้วก็โซนสัตว์เลี้ยง พอเราเดินโซนต้นไม้ไปสักพัก เราก็ได้วนกลับมาที่โซนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะทุกคน กลับมาซื้อน้องปลาเพิ่ม ปลาที่เราซื้อเพิ่มนั้นก็จะเป็นน้องปลาทองโคเมตนะทุกคน ซื้อไปเป็นเพื่อนน้องปลาทองที่บ้าน ได้มาทั้งหมด สาม ตัวนะทุกคน ไว้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูเพิ่มเติมนะ ส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวงานเกษตรภาคใต้ก็มาเที่ยวได้นะทุกคน งานจัดตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อรอดูคลิปต่อไปของเราด้วยนะ